กินส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลย
มื้อนี้เท่าไหร่
ไป
บักขามน้อย
พวกไปบ้านท่าว่างานเอา
กับแจ่วปลาแดก แซ่บพี่น้อง
แล้วเราทำหน้าอย่างนี้
อะไรกล่องขึ้นมาเทียงวะ
ก็อาจจะลง
มะขามน้อย
ว่าคือเราไม่เรา
แจ่วหวาน แจ่วน้ำปลาบ่มักแจ่วน้ำปลา มักแจ่วปลาแดก
ได้บ่
แจ่วปลาแดกแล้วก็ซีก ซีกจังซี่ แซ่บ ถ้าบ่ทันกินนะ อย่าเป่าตาย แซ่บลีลอ
ทำคำ ทำคำเลย โอ้ ทำเน่าที่จะผ่าบ้าน แม่อาบน้ำว่าจะเปลี่ยนเสื้อนะ เสื้ออยู่ใช้บ้าน เสื้อเด้
แซ่บอะไรไหม มาเด้อพะยาบ หมดจอมากินนำกันพี่น้อง
เราลงไปนะ ไม่ปวดไม่ใช่ ยัง ไม่ดูที่เรา มีใครจะรับ คนลูกหมูกิน คนลูกหมูกิน มีหมดเรา ดมดม
อืม
โมง 30 องศา
แซ่บทีเดียวมือ
หนาว
ของแซ่บ
มันเป็น ไป
ต้นมันคือไก่หนึ่งนะ ต้นมันอยู่ในนี้
มันจะได้เอามันไปทางเลย
เอามาน้อยเดียว ผมได้เอามาหลาย
ไม่เห็นอะไรมาแกงบ่แล้วเรากินก็เอาอยากกินยังกินส่วนไปมา เปิดกิโลลงไป พอลงถูกน้ำเด้อกิโลไปเลย
มันเขาเอิ้นหมักคำเจียง หมักคำเจียงหมักนิดหน่อย
หวานเขียนเทียง
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินมาขัวเบิดแหละหมดเลย หวานกับ
กินผู้เดียวก็แซ่บเลยแล้วมัน <coughs> อันน่ะ Facebook เฮาเนาะ บางคนก็เก่งอะไรนะ
เอ๊ะ
ทั้งที่เฮาบ่ได้บอกชื่อเฟซก็แอด
ลุงบอกมึงบ่ได้เพลง
ไปได้เสยเก่งขนาดเลย
ลุงบอกมึงบ่ได้
บอกไง
ลุงบอกอันนี้เราจะเอา แต่มึงเอาเงินไปเถอะ
อืม
แต่ว่า อาจารย์ไปในบ้านมันเลยมันเนี่ย มันจะเอาแหวนเจ้า
เฮาบอกชื่อ Facebook ไปแล้ว อยู่ในซองคลิป คลิปแรก คลิปไปหาเห็ด บอกไปแล้ว อยู่ในคลิปหาเห็ดนั่นแหละ หาเห็ดกอ แล้วก็คลิปที่สอง คลิปไปเลี้ยงงัว ในทุ่งนา นั่นแหละ
แล้วก็ใส่กะลีน้อยตัวนี้ก็แต้มคิ้วคือกะลีใหญ่ หัวหน้ากะลีใหญ่แต้มคิ้วให้บ่
<coughs> เข้ากล้องไว้บ่จัก
หัวหน้ากะลีใหญ่แต้มคิ้วให้บ่
บ่เหลือกู
แต้มคิ้วให้กะลีน้อยบ่ อันนี้ก็อ้ายเคน
แซ่บแบบโพดโพ
พอดีบ่มาพระ อ่อนโพด อ่อนโพดบ่เพียงมะพร้าว
อืม เอาปิดมา
มันอ่อนโพด ตอนลงมามันตกลงมาแล้วมันแตก มาผ่ามึงพัด เรียบร้อย อร่อย
กินมะพร้าวด้วยเนาะ
มินี่ กินมะพร้าวแล้วลูก
หนักมันหลายดีว่ะ
บักพีเว้ยแล้วละแม่ว่าหัดป้าหลอกเอาเฮ็ด
โอ้ย หยุด
พัดเตื่อยลงหาเฮ็ด
มินี่ มากแล้วพี่น้องเอ้ย
จอมจนนะครับ
นั่นนั่นนั่น เอา <laughs> ซึ่งจึกเบิ่งเจ้าของ แต้มคิวมาขักแหน่แล้วพี่น้องเอ้ยเขียนคิวมาขักแหน่ หยุด บ๊ายบายไหม บ๊ายบายเพิ่น ตบมือแปะๆก่อน เอ้า ว่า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 เห็นอะไรลูก ว่ากินบะมะขามเนี่ย นี่ กินบะมะขามอ่ะ จับเอา
อ่า
แต้มคิ้วมาคักแน่นางงามมื้อนี้ ใส่กางเกงขาเดฟอีก กินได้อยู่บ่เบิ่งลุงสิหักให้เบิ่ง อ่ะ มะขามน้อยจีกปลาแดกโอ้ยง่ายง่อง อร่อย <laughs> กินได้น้ำเบิดทุกอย่าง เงี้ยว เออ เอ้ยร้อยจะเดให้อันท่านผู้ชมบ่แหน่อุ้ยบ่เอาเด้ออันนั้นปลาแดกจะบ่นะบ๊ายบายเพิ่นนะแม่บ๊ายบายเพิ่นเร็วเอามาขามมาก่อนแล้วก็บ๊ายบายเพิ่นบ๊ายบายเพิ่นเร็วบ๊ายบายนะนี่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 บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายตบมือแปะๆก่อนตบมือแปะๆนะแม่พอแล้วบ๊ายบายก็ได้
โซโล่
เอาตบมือแปะๆก่อนนี่นี่ตบมือแปะๆก่อนบอกแปะแล้วเด้อบัดนี้มึงได้คิวเจ้านะเขียนคิวมานะแห่นน้อยได้นี่นะสดิ่งน้อยบ่สดิ่งน้อยไปเลยเด้อบัดนี้จิ๊จี้ไปแล้วบ๊ายบายบายเร็วบ๊ายบายนะแม่บ๊ายบาย